นี่แหละครับข้าวปีนี้ นะครับ ก็ยาวประมาณสักขึ้นได้เนี่ยประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยาวก็ประมาณหนึ่งฟุต หรือประมาณ เอ่อ สิบกว่านิ้วนะครับ สิบกว่านิ้ว ก็ไม่มีน้ำเลยนะครับ ฝนแรงปีนี้ ถนนตัดนะครับฝั่ง นี่นะครับ ข้าวรอฝน ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับปีนี้ นะครับ ก็ ข้าวยัง ไม่ถึง เดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือน อ้าว เห็ดอะไรครับ เจอเห็ดครับเจอเห็ด มาดูเห็ดก่อน โอ้ สงสัยจะเป็นเห็ดเห็ดโคนนะครับ มีสองดอก ครับเห็ดโคนครับ เห็ดโคนไหมเก็บดูก่อน ใช่ครับ หอมครับ เห็ดโคนครับ เห็ดโคนเนาะมีน้อยเหลือเกิน แค่สองดอกเอง โอ้หักเลยอันนี้ หักเลยครับ เสียดาย เก็บเลยแล้วครับ สองดอกก็ต้องเอาเจอแล้ว เห็ดโคนครับ สองดอก ใต้ต้นประดู่ ต้นไทร ครับสองดอก เก็บได้นะครับ ทางนู้นเคยมีนะ ก่อน ปีปีก่อนเคยมีนะ ข้างข้างบ่อตรงนู้นข้างสระตรงนู้นนะครับ จะไปดูทางนู้นก่อน นะครับเผื่อมี ครับ